มัดปมที่ปลายเชือกสักด้านหนึ่งก่อนนะครับ
ยื่นออกมาจากด้ามไม้กวาดประมาณสัก8 เซนก็ได้ครับเพื่อนแบบนี้นะครับ จับที่ปลายไว้ครับ พับให้เป็นห่วงขึ้นมานิดนึงครับเพื่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ จับกดไว้ครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นให้นำไปใช้เส้นนี้พันอ้อมเลยครับพันอ้อมให้เลยครับพันเลยครับพันอ้อมให้เลยครับพันเลยครับ ไปเลยครับนะครับโอเคครับเมื่อได้ปลายเชือกเส้นนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนนำมาสอดเข้าห่วงนี้ก่อนครับ สอดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ดันจับไว้แบบนี้ครับ จากนั้นให้ดึงปลายเชือกเส้นนี้นะครับ เพื่อนดึงครับ ให้เหลือห่วงพอที่จะทำให้ตัวห่วงที่เรามัดไว้นะครับปมที่เรามัดไว้สอดเข้าได้นะครับ ดึงเลยครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนนำปมที่เรามัดไว้สอดเข้าไปในรูนะครับ สอดได้แล้วนะครับ จับประกบแล้วก็ดึงเลยครับเพื่อน ดึงเชือกเส้นนี้ให้มันตึงครับ ห่วงหิ้วแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับนะครับ สามารถจะนำไปห้อยได้แล้วนะครับ